ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บางบี Risara Channel พาเพื่อนๆมา ร้านบิงซูอีกแล้วนะ ถิงถิงนะครับ นี่อันนี้จะเป็นเมนู บี เก้า นะ บิงซูนมสด บ๊วยเฉาก๊วยนะครับ แล้วก็ไข่มุกด้านล่างนะ ไปลุย มาเพิ่มแล้วนะครับ บี สิบ นะ ตัวนี้เป็น บี สิบ นะครับ บิงซู ชาไทย เฉาก๊วย ไข่มุก ก็อันนี้ก็จะเป็นท็อปปิ้งนะครับที่เพิ่มนะ เจี๊ยบแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นบัวลอยงาดำนะสองลูกอยู่ในเซตเขานะครับ